รักรักกอดกอดและเคารพนับถือทุกคนเสมอนะคะ ทุกคนค่ะเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจหรือว่าไปตามคอมเมนต์เนาะทุกคนส่วนมากเพชรก็ไปดูให้พี่ๆน้องๆก็เป็นสี่ทิปนะคะ ทุกคนสี่ทิปห้าทิปบ้างเนาะทุกคนค่ะทุกคนค่ะกับกับระบบนะคะ ทุกคนเมื่อเขาส่งอะไรให้ร่างบ้านเราก็รีบทำนะคะ ชงกาแฟจ้องมองมาที่เพชรเนาะทุกคนค่ะเนาะส่วนมากตอนนี้ก็พี่เพชรก็ไม่ค่อยได้ประสอนภาษาญี่ปุ่นทุกคนแล้วเนาะก็ทุกคนก็อาจจะลืมตูนค่ะไม่มีอะไรมากมายนะคะ ทุกคนก็เป็นคนน้องหินบ้านห้วยเดือจังหวัดเลยนะคะ ทุกคนเพชรก็เพิ่งไม่พูดเพชรไม่รู้นะคะ พี่นันขาเนาะทำไม่รู้นะคะเนาะเพชรก็จะไปกดออกให้นะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ พี่นันขาไม่แคปขอบคุณมากนะคะ ที่มาเพิ่มพลังบวกให้ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็อบอุ่นมากนะคะ ทุกคนค่ะอบอุ่นมากก็ตินะคะ ทุกคนค่ะปลื้มมากๆเลยนะคะเนาะคุณบุญเกิดก็สวัสดีคุณครูอัญชลีนะคะทักทายคุณครูอัญชลีนะคะ คุณครูอัญชลีก็อยู่ยังเขายังไม่ส่งให้เราเนาะแต่ก็ไปเรื่อยๆนะคะ อาจารย์พี่เพชรก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้เนาะได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นได้ความสนานะคะ พี่นานาก็สวัสดีค่ะ พี่โสภาคุณครูอันก็สวัสดีค่ะ อาจารย์เกรียงไกรที่เคารพรักนะคะเนาะพี่โสภาทุกคนค่ะแต่แต่ทุกวันนี้เพชรขับรถคนเดียวก็ไม่โอเคเท่าไหร่เนาะจะเป็นอันที่ว่าง่วงนอนเร็วนะคะต้มนะคะขอบคุณมากนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้องเพชรทำสวนไปด้วยเนาะพี่นานาค่ะอาจจะใส่หมวกไปด้วยอาจจะมองไม่พี่ก็เพชรก็พยายามจะอ่านชื่อข้างหน้าให้พยายามว่างๆเนาะจะอ่านชื่อข้างหน้าพี่ให้ได้นะคะเนาะพี่พรก็บอกว่าขอนะคะเราก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนเพื่อนอ๋อน้องสุธาน้องสุธาดาของพี่สาวของพี่เพชรมาแล้วนะคะเนาะก็ไม่ทราบว่ารับชมเพชรจากไหนเนาะเพชรก็ไม่คุ้นเนาะเพชรก็ไม่คุ้นเพชรก็ขอยินดีต้อนรับนะคะเนาะพี่อุสาก็สวัสดีค่ะได้เนาะทุกคนค่ะเนาะถ้าเราไม่เกี่ยวก้อยไปด้วยกันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ทุกคนแต่เพชรก็ไม่เคยเลื่อนผ่านพี่ๆน้องๆไปด้วยก็เปิดดวงตาฟังไปด้วยแล้วก็รีบๆด้วยพี่นาค่ะเพราะว่าเนาะพี่นาพี่นาก็สวัสดีนะคะ พี่นานาก็สวัสดีนี่ขึ้นไรไหมเนาะพี่ก็หลับนะคะ น้องหมอนกพี่ก็หลับเนาะเมื่อวานพี่ไม่ไม่รู้ว่าน้องขึ้นไหมเนาะน้องหมอนกก็สวัสดีน้องสอนะคะ ไปฟังบ้านน้องสอนะคะ ทุกคนค่ะเนาะ ไปไปอะไรนะ <laughs> ไปฟังเพลงบ้านน้องสอเนาะต้นสี่สิบนาทีนะคะสี่สิบนาทีนะคะเนาะ ไม่นานนะคะเนาะก็ขอบคุณนะคะที่เปิดดวงตาพยุงก็คือน้องนกของเรานั่นเองนะคะ น้องหมอนกของเรานั่นเองนะคะเนาะคุณลุงพยุงก็สวัสดีป้ามาดีคนสวยนะคะ คนสวยขอบคุณมากนะคะเนาะขอบคุณมากนะคะเนาะก็คุณปุ๋ยสวัสดีค่ะ คุณปุ๋ยนะคะ คุณปุ๋ยสบายใจก็กำลังหน่อยนะคะ ทุกคนขอบตาเพชรก็จะส ช้ำๆนิดๆนะคะทุกคนช้ำๆนิดๆเพราะว่าเรานอนไม่เต็มอิ่มแต่ใจก็สู้นะต่อไปต้องลดหุ่นแล้วค่ะทุกคนค่ะต้องลดหุ่นแล้วเพราะว่าอ้วนขึ้นมากเลยค่ะทุกคนค่ะเห็นใครกินอะไรก็หิวหิวหิวก็ตามใจปากไม่ถ้านั่นพรก็สวัสดีค่ะน้องแหวนสวัสดีค่ะพี่สาวคนสวยของน้องเรียกพี่พรเฉยๆก็พอเนาะขอบชื่อข้างหน้ารู้สึกว่าน้องทักทายน้องหมอนกเช่นกันนะคะขอบคุณนะคะสิบหกหัวใจสวยๆที่มอบให้เพชรกับแปดดวงตาเนาะทุกคนค่ะเพชรก็ที่สองที่สามนะคะเป็นหัวใจดวงที่สามนะคะขอบคุณมากนะคะน้องนกน่านนะคะพี่นันก็ขอบคุณมากค่ะพี่แวนนะคะท่านหนึ่งเนาะแต่เพื่อนก็มาเปิดโปรไฟล์เฉยๆเพื่อนก็ไม่คอมเมนต์เพื่อนก็ไม่เข้ามามาทักทายพี่เพชรเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรน่าทักทายพี่นันคนสวยนะคะนะคะคุณอำนวยก็สวัสดีค่ะคุณเพชรสวัสดีค่ะคุณอำนวยนะคะมาทานข้าวค่ะพี่เพชรมาทานข้าวนะชื่อของจุรีพรนะคะพี่ๆน้องๆค่ะพี่อุษาก็สวัสดีน้องนกคนสวยนะคะทักทายน้องนกคนสวยนะคะน้องนกก็สวัสดีพี่ เจ็ดสิบเจ็ดเซนนะคะอาจารย์เจ็ดสิบเจ็ดเซนเนาะ ก็ส่วนตอนนี้ก็ส่วน ส่วนตรงที่เขาประเมินผลก็มาดันมาให้เห็นนะคะเนาะน้องสุชาดาก็สวัสดีคุณสมบูรณ์นะคะน้องปะก็สวัสดีทุกๆคนรอบๆห้องนะคะเนาะนั่นพี่พี่หาเนาะหลายท่านมากเลยนะคะทุกคนค่ะเพชรก็จำได้เนาะขอบคุณขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะที่มาเพิ่มพลังบวกให้ขอบคุณอาจารย์เกรียงไกรนุกลางตอนเช้าเช้าก็จะไม่หนาวเท่าไหร่นะคะอาจารย์คะใครเนาะมาให้เนาะให้กำลังใจเห็นแต่โปรไฟล์อยู่แว่คอมเมนต์นะคะเนาะสวัสดีนะคะพี่โสภานะคะคุณครูอัชรีก็สวัสดีทุกๆคนรอบๆห้องนะคะทักทายทุกคนรอบๆห้องนะคะกันเด้อทุกคนค่ะ อืมอร่อย อืม กันเด้อทุกคนค่ะ อืมอร่อย อืม มันกับถ้าคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ไหน <laughs> คอมเมนต์ไหนที่ที่โดนตีมือน่าจะเมื่อเมื่อเช้านี่โดนตีมือนิดหนึ่งค่ะค่ะทุกคนค่ะเนาะอยู่บ้านทำงานบ้านก็โอเคนะคะทุกคนแต่เราก็อยากทำเนาะทุกคนค่ะเนาะเผื่อได้ค่าค่ากับค่า บรรยากาศที่บ้านตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มเข้าหน้าหนาวเนาะถ้าเป็นช่วงช่วงช่วงน้องนกนาฏก็สวัสดีค่ะคุณสมทางทักทายคุณสมทางนะคะน้องนกก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะทุกท่านนะคะน้องหมอนกก็สวัสดีค่ะพี่สมคุณสมทักทายคุณบุญเกิดเนาะเกี่ยวก้อยกันนะคะพี่ๆน้องๆค่ะเนาะเราจะเดินไปคนเดียวก็ไม่ได้นะคะทุกคนค่ะต้องมีเพื่อนมีพี่มีน้องเนาะด้วยที่พี่เพชรก็งานเยอะเนาะงานสวนงานบ้านนะคะเนาะงานก็เยอะเนาะพี่เพชรก็เลยเออได้เข้าห้องพี่นันไหมน่าจะเข้าอยู่มากนะคะทุกคนค่ะก็เก่งมากๆเนาะทุกคนก็มีความรู้ของตัวเองเนาะพี่ๆน้องๆค่ะเนาะเพชรก็ ขอขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆนะคะพี่โสภาก็สวัสดีมากนะคะคุณบุญเกิดนะคะน้องหมอนกก็สวัสดีค่ะพี่แหวนสวัสดีค่ะน้องหมอนกเป็นยังไงบ้างเนาะเมื่อวานอาบน้ำเสร็จเนาะเข้าสวนมาค่ะทุกคน อาบน้ำเสร็จนึกว่าจะไม่ทันแล้วค่ะทุกคนก็ขึ้นไลฟ์เนาะทุกคนช่วงนี้เพชรก็นอนดึกมากนะคะคุณบุญเกิดนะคะน้องหมอนกก็สวัสดีค่ะพี่แหวนสวัสดีค่ะน้องหมอนกเป็นยังไงบ้างเนาะเมื่อวานต้นสี่สิบนาทีนะคะสี่สิบนาทีนะคะเนาะ ไม่นานนะคะเนาะก็ขอบคุณนะคะที่เปิดดวงตากันเด้อทุกคนค่ะ อืมอร่อย ยืนยันตัวตนนะคะเนาะเข้าไปอยู่ค่ะพี่เพชรอะไรเนาะเกมโกดเอาเหรอพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเลยเนาะพี่เพชรก็จะได้ออกไปข้างนอกอยู่ไปทำธุรกรรมเนาะธุรกรรมวันนี้จะได้ออกไปข้างนอกแต่วันนี้อาจจะไม่ได้เข้าสวนนะเพื่อนๆค่ะพี่ปองคอมเมนต์ไม่ได้เนาะไม่เป็นไรค่ะพี่ปองค่ะก็ยืนอยู่เคียงข้างให้น้องเนาะพี่ปองคอมเมนต์ไม่ได้นะคะทุกคนค่ะ รูปหลวงปู่วันงานหลวงปู่อ๋อไม่ใช่คุณนิโรบาลสวัสดีนะคะคุณนิโรบาลพี่ก็เพชรก็พยายามจะอ่านชื่อข้างหน้าให้พยายามว่างๆเนาะจะอ่านชื่อข้างหน้าพี่ให้ได้นะคะเนาะพี่พรก็บอกว่าขอตีเราเราบอกไปคอมเมนต์ว่าเราอยากน่ากินมากเลยเนาะก็น่าจะผิดเนาะน่าจะผิดนะคะก็ก็บอกให้เราลบเนาะอัตเขาก็ลบให้เราอัตโนมัติบางทีเราก็ต้องให้เนาะก็ขอบคุณมากนะคะน้องนกนานเมื่อไหร่จะขึ้นไรเนาะเมื่อไหร่จะขึ้นไรนะคะเมื่อไหร่จะขึ้นไรอะคิดถึงนะคะน้องนกราดนะคะน้องนกนาดก็เป็นหัวใจดวงช่วงนี้ก็เข้าเข้าภาวะปกติแล้วเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยอยากจะนอนเหมือนแต่ก่อนเนาะไม่ค่อยอยากจะนอนก็เลยเออตอบคอมเมนต์เยี่ยมบ้านเพื่อนไปใช่ไหมวันอาทิตย์เออยังไม่ผ่านเนาะน้องสุชาดาก็สวัสดีพี่นานานะคะน้องสุน้องสุชาดาก็สวัสดีพี่นานานะคะทักทายพี่โสภาคนสวยตอนนี้เพชรก็เดินทางมาได้สี่สิบนาทีแล้วเนาะเพชรก็ขอขอบคุณอาจารย์เกรียงไกรนุริรัตน์มากๆนะคะขอบคุณพี่ทุกคนค่ะไม่มีอะไรจะพูดค่ะเนาะหลังบ้านเพชรก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนก็เนาะไม่ว่าจะ stream นะคะทุกคนค่ะไม่ว่าจะน้องนกก็สวัสดีคุณอำนวยนะคะคุณอำนวยก็สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีอะไรเนาะ อ๋อวันอาทิตย์ไม่ทราบว่ารับชมเพชรจากไหนเนาะเพชรก็ไม่คุ้นเนาะเพชรก็ไม่คุ้นเพชรก็ขอยินดีต้อนรับนะคะเนาะพี่อุสาก็สวัสดีค่ะอบอุ่นด้วยค่ะอาจารย์มีความอบอุ่นด้วยเนาะ ไปเรื่อยๆพี่เพชรก็ไปเรื่อยๆหลังบ้านก็เรียนเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะเมื่อคุณนิโรบาลเนาะคุณนิโรบาลคุณ <laughs> คอมเมนต์แล้วก็ลบออกแล้วเนาะคอมเมนต์ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ครับน้องน้องนกนาดก็สวัสดีพี่นานานะคะ พี่นานาน้องนกก็สวัสดีน้องตายนะคะ พี่ปองประกาศประกาศพี่ปองคอมเมนต์ไม่ได้นะคะพี่ขาใจเย็นๆนะคะเนาะพี่นาบอกว่าให้พี่ปองใจเย็นๆนะคะเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ปองนะคะป้าแม่เพื่อนๆค่ะพี่ปองคอมเมนต์ไม่ได้เนาะไม่เป็นไรค่ะพี่ปองค่ะก็ยืนอยู่เคียงข้างให้น้องเนาะพี่ปองคอมเมนต์ไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะพี่ชาดาว่าน่าจะเป็นน้องสุชาดานะอาจจะทำงานเนาะไม่เป็นไรนะคะ น้องสุชาดาเนาะหน้าคุ้นๆเนาะหน้าคุ้นๆ <laughs> ก็ขอบคุณนะคะเยอะรายจ่ายเยอะสำหรับพี่เพชรนะคะเนาะ ไป จ่ายค่ารถให้เขาก่อนไปจ่ายค่ารถให้ ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะ